ไปหาพี่เพ้น เห็นตาตัวเองไหมนะเห็น
รอลิฟ
ทำไมลิฟต์นานจัง ครับ หายแล้วเหรอ วันนี้ก็ไป เรียกว่าอะไรอะไปรับกาวพี่เพ้น แล้วก็ กลับมาเพราะว่ารู้สึกเจ็บคอมาก ก็กลับมากินน้ำเต็มที่เลยประมาณเกือบขวด พอตอนแล้วก็งีบไปนิดนึง แล้วก็มากลับมาไปแมคโครไปกินกับแม่ไปกินแบบ เอาเนื้อ อะไรเสือร้องไห้ มาต้มกินโอ้อร่อยมาก วันนี้ก็คงต้องตัดต่อเสร็จแล้วก็จะพักผ่อนแล้วเพราะว่าเจ็บคอมาก แล้วก็น่าจะพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้น ขอให้มันเป็นอย่างนั้น บ๊ายบาย โชคดี